สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆที่รักทุกคน ผมสู่ฝันวันที่สำเร็จ และไปตามใจฝันกับนายปฐวี แชลแนล ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆทุกคน ตามรอยอารยธรรมปราสาทขอมโบราณ สำหรับทริปนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆตามรอยอารยธรรมปราสาทขอมโบราณ ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นก็ขอต้องบอกว่า สวัสดีปีใหม่พี่น้องคนไทยทั้งชาติและทั้งประเทศ เพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ให้ผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับทริปนี้เป็นทริปแรกของปี สองห้าหกเจ็ด หลังจากเดือนที่แล้วผมเองก็ไม่ได้ตามรอยและทำปราสาทของโบราณครับ ในส่วนของจังหวัดสุรินทร์นั้น ผมก็คงต้องสิ้นสุดที่ อี พี สิบแปด นะครับ เนื่องจากยังมีอีกปราสาทอีกหลังหนึ่ง ซึ่งผมเองคิดว่ายังติดขัดทางเทคนิคบางประการ ที่ไม่สามารถจะดำเนินการตามรอยได้นะครับ ก็มีข้อจำกัดบางประการนะครับ ผมเลยตัดสินใจตามรอยอารยธรรมปราสาทของโบราณที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษทั้งหมดนะครับสำหรับทริปนี้เป็นทริปแรกผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทำความรู้จักปราสาทบ้านปราสาทที่อยู่ในอำเภอห้วยทับทันนะครับ หรือบ้านปราสาทนะครับ ซึ่งปราสาทหลังนี้มีชื่อด้วยกันสามชื่อนะครับท่านผู้ชมอ่าเป็นปราสาทชื่อปราสาทบ้านโนนธาตุหรือปราสาทห้วยทับทันนะครับท่านผู้ชม ปราสาทหลังนี้ตั้งอยู่ที่วัดปราสาทพนารามบ้านปราสาทหมู่ที่สองตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็อยู่ห่างจากตัวศรีสะเกษประมาณสอง สามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหกนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมที่มาจากจังหวัดสุรินทร์ก็พอมาถึงทางติดแยกไฟแดงให้เลี้ยวขวา ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมให้เลี้ยวซ้ายมาตามถนนลาดยางแล้วก็เลี้ยวขวานิดหนึ่งแล้วก็ตรงตามมาเลยครับ หรือหากท่านผู้ชมไม่ไม่สะดวกก็จับพิกัดมาที่บ้านปราสาทหรือปราสาทห้วยทับทันได้นะครับ ปราสาทบ้านโนนธาตุนั้นสร้างขึ้นตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ เป็นศิลปกรรมร่วมสมัยแบบปาปวน ปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างบูรณะมาแล้วสามยุคสามสมัยนะครับ สังเกตได้จากอิฐที่เรียง เรียงกันเป็นก้อน สำหรับปราสาทห้วยทับทันแห่งนี้ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวปราสาทเองนั้นสร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ที่ทรงครองราชย์ในราวพุทธศตวรรษที่สิบหก ซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้าตีมูรติ ซึ่งเป็นปราสาทของโบราณแห่งหนึ่งที่ถูกดัดแปลงในสมัยหลังนะครับท่านผู้ชม เช่นเดียวกับปราสาทศรีขอรภูมิที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยเฉพาะส่วนหลังคาซึ่งมีลักษณะคล้ายกันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมแหลมมุมนะครับ แล้วก็มีเป็นชั้นเป็นสีด้านนะครับ แต่มีขนาดสูงกว่าประกอบด้วยปรางอิฐสามองค์ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง เดียวกันในแนวเหนือใต้มีกำแพงล้อมรอบ พร้อมซุ้มประตู ก่อด้วยศิลาแลง โดยมีการสันนิษฐานว่ามีสามหรือถึงสี่ประตู แต่ในปัจจุบันนี้คงเหลือเพียงด้านทิศใต้เท่านั้นนะครับ สำหรับปราสาทองค์กลางนั้นขนาดใหญ่กว่าปรางที่ขนาบทั้งสอง ข้างสององค์เล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนหลังคานั้นเตี้ยกว่านะครับท่านผู้ชม เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมไม้สิบสอง มีประตูเดียวด้านหน้าทางทิศตะวันออกมีกรอบประตูหินทรายและทับหลังติดอยู่ เป็นภาพบุคคลยืนเหนือกาลเวลา ส่วนท่อนพวงมาลัยมีลายมาแบ่งที่ภาพมุม ภาพบุคคลยืนในคุ้มเรือนแก้ว ซึ่งไม่สันนิษฐานได้ว่าเป็นผู้ใดด้วยลายสลักยังไม่เสร็จ สำหรับปรางขนาดทั้งสององค์นั้นได้รับการดัดแปลง ในรูปแบบไปโดยเฉพาะส่วนหลังคานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนิดหนึ่งนะครับ ประตูซึ่งก่อทึบหมดทุกด้านยังคงปรากฏกรอบประตูหินทรายและชิ้นส่วนทับหลัง สลักภาพการกวน เสียสมุทร ตกอยู่หน้าประตูปรางองค์ที่อยู่ทิศใต้นะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านอาประมีประเพณีความเชื่อของพี่น้องชาวบ้านปราสาทอำเภอห้วยทับทันนั้น เชื่อว่า บุคคลใดที่มีความเดือดร้อนมานานนะครับ มาบนบานก็จะได้สมดังปรารถนา ซึ่งผมเองนั้นก็ได้บนบานเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม จึงมีผู้แวะเวียนมากราบไหว้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีงานประเพณีไหว้พระธาตุ ทุกปีโดยจัดขึ้นในวันเพ็ญที่สิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆเดินดูรอบๆอ่าปราสาทก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับปราสาททั้งสามองค์นั้นยังคงมีความสมบูรณ์อยู่นะครับท่านผู้ชม ซึ่งแม้แต่การเวลาก็จะผ่านล่วงเลยไปนานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ด้วยกรมศิลปากรได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วก็นะครับ และก็บูรณะสังขรณ์อีกปีหนึ่งเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับท่านผู้ชม เพื่อให้คงสภาพเดิมและรูปแบบเดิมของศิลปะขอมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆนะครับ อันนี้ก็คือกำแพงล้อมรอบปราสาททั้งสามองค์นะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานหลายร้อยปีนะครับ แต่สภาพหินศิลาแลงก็ยังคงความสมบูรณ์ อยู่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ หากท่านผู้ชมติดตามผมตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบแปด ก็จะสังเกตว่าปราสาทแต่ละหลังแต่ละหลังที่อยู่คนละพื้นที่อยู่ละอำเภอนะครับ ก็จะมีปราสาทล้อมรอบตัวองค์ปราสาทนะครับกำแพงที่ก่อด้วยหินสลาแรงนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ ดูสวยงามนะครับ เป็นรูปทรงนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือด้านหลังนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะด้านหลังของปราสาทนะองค์ปราสาทครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับ อันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆข้างนอกกำแพงก่อนนะครับนะครับสำหรับปราสาทปราสาทนี้อยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชา ถ้าให้ผมเดาก็คงจะประมาณเกือบร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะตัวปราสาทนั้นตัวกำแพงปราสาทที่หลายล้อมด้วยองค์ปราสาทนั้น น่าจะมีความสูงมาสักสามเมตรได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะอันนี้คือด้านหน้าของตัวปราสาทนะครับท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับหากท่านผู้ชมที่เดินทางมาเยี่ยมชมตัวปราสาทนั้น ก็กรุณาถอดรองเท้าหน้าตัวปราสาทด้วยนะครับท่านผู้ชมเพื่อคงความสมบูรณ์นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็เพื่อความสะอาดเรียบร้อยนะครับนี่ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเดินดูข้างในตัวปราสาทแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ตรงนี้ลักษณะจะเป็นฐานที่อาจจะทำ